หมู่เจ้าว่าอีหยังนี่หมู่เจ้า ย้อนเอานะคะ
เอามันได้อยู่
แต่ว่าคันเฮาบ่เก็บมันก็ตายแม่ค่ะ มันพร้อมที่สิตายแล้วแม่นี่ เบิ่งค่ะ
แม่ ฝนลงอีกเทื่อนึงก็สิเน่าได้นี่เนาะ
เน่านี่นี่ ตอนนี้ก็เน่าแล้วล่ะ เฮ็ดจังได๋บาดเอา
เอาเฮ็ดจังได๋หมู่เจ้า
โอ้ย มันเอาบ่ได้อยู่
อืดหม่องเกิดคักหลาย เกินฮอดนำทางนะคะหมู่เจ้าค่ะ เบิ่งค่ะ สิไปต่อคือพ่อซ้ำนี้หมู่เจ้า มานะคะ มาเก็บนะคะ มาเก็บนะคะ เก็บนะคะ สาวอุดรคือขอทายนะคะ เก็บเยอะๆนะคะ คุณหนูนะ นะ นี่ทางดากคุณหนูด้วย คุณหนูดูดอกใหญ่ๆเลยค่ะ คุณหนู ดูเสื้อแม่ลูก นี่ค่ะลูก ดอกใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้แม่ไม่เก็บแล้ว ว้าว ว้าว มาแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วนะคะ ละ ละ เอายังไงคะ จะไปต่อหรือว่าชมนี่คะพระเจ้า เก็บมาเป็น ห้องพ่อโทษการระบาดค่ะ นะคะ ค่ะ เฮ็ดจังได๋มาหาเกิดอยู่นำหนทางหมู่เจ้า หลายก็ยากนะคะ ตอนนี้ยากนำเห็ดหลายนะคะ วิ เฮ็ดจังได๋ล่ะหมู่เจ้าบาด อันนี้นี่มันเป็นเห็ดซัมเมอร์นี่มันต้องสิซ้ำนี่นะคะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ อันนี้จักสิเป็นจังได อันเก็บกองไว้ให้หมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆได้อค่ะนี่ เดี๋ยวอันสิมาอันนะ ปาดขาเห็ดค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องสาวอุดรว่าเฮ็ดจังซี่มันเฮ็ดยากคนนะ แต่ว่าเก็บเห็ดมือเดียวหมู่เจ้ามันต้องเฮ็ดจังซี่แหมค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะหมู่เจ้า เบิ่งแหน่ ค่ะ โอ้ย เฮ็ดจังไดไปหลายกระดอกกระเดี่ยหมู่เจ้า เอาบ่หวาดบ่ไหวนะคะ ซ้ำสิกินค่ะ ซ้ำสิกินค่ะ ซ้ำสิกินมั้งค่ะ คัดกรองบ่ไหวนะคะ ค่ะ ดอกเขาเอาได้เขาก็สิเอา ดอกเขาเอาบ่ได้เขาก็บ่เอานะคะ เพราะว่าคิดถึงแม่นว่าปล่อยเพิ่นไว้เพิ่นก็ตายแล้วเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันเป็นนั่น มันหมดหนาเพิ่นนะค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นเห็ดที่แบบว่า มันสิพร้อมมันที่สิตายแล้วค่ะ บ่เอานะคะนี่ แต่ว่าเขาบ่ได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันเก็บยากคักค่ะ เอาไว้ให้คนอื่นเพิ่นมาเล็มไปกินนะคะ เบิ่งค่ะหมู่เจ้าค่ะ <laughs> เบิ่งเจ้า เห็นสิ เก็บไปเบิ่งจักหน่อยนิดนึงนะคะ <laughs> แบบนี้ค่ะ เหมือนกับแบบว่า ยังไงล่ะ คันขยันล้างขยันเฮ็ดก็เอาได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ใหญ่แล้วนะคะ เพิ่นสังเกตเบิ่งดอกเพิ่นบ่ ดอกเพิ่นนี่ สีหมดแค่นี้นะแม่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ
โอ้ย ดอกสีเตี้ยอย่าไปเก็บเด้อเดี๋ยวนี้ ล้างยาก
ไปต่อนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> บ่เอานะคะ ทาไงนะคะ มองไม่เห็นค่ะ <laughs> ชอบ <laughs> เห็ด นี่กะเห็ด นั่นกะเห็ด อะไรกันนี่ <laughs> หมู่เจ้า เห็ดกะเห็ด โอ้ย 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 จะเอายังไงดีนะ ตายหมู่เจ้าตาย เก็บแน่เนาะค่ะเนาะ อีโตนมันเนาะ เพิ่งค่ะ แอนสิเก็บมากองไว้นี่นะคะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ แอนก็บ่ฮู้จักว่าแอนสิเก็บไปหยังคือกันนะคะนี่ หลายคักโพดค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เก็บไปแจกเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ค่ะ แอนสิตัดขานะคะ แอนบ่ได้เอาขากล้องเข้ามานำค่ะ ถ้าแอนเอาขากล้องมานำ แอนก็สิตัดขาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็ตายนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นปะค่ะ เขาพร้อมที่สิ แบบว่า มันเหี่ยวแดดเหรอแม่ค่ะหมู่เจ้า เยอะเกินค่ะ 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 ทำยังไง
เหรอ
ฮ้อนนะคะ
นะ ซ้ำนี่ก็ไว้ถือว่าเราดอกน้อยเด้นี่ นี่ นี่
เจ้าค่ะ ดูสีเขาจะสิไปทางแบบว่า ไม่สวยแล้วนะแม่ค่ะ เบิ่งค่ะ
ไม่เห็นจังใดอันนี้กันน่ะ ลองเฮ็ดจังสิก็ดู
ดูค่ะ
ตายมาแล้วเบิ่งนะ
<laughs>
เอาแล้วหั่นนะ เฮ็ดคือมันก็บ่เก็บจ้อย เฮ็ดให้
ยูทูบเบอร์แม่ค่ะ
เฮ็ดให้เจ้าของยากตัวเบิ่งนะ เซาเฮ็ดให้ไว้หั่น
เฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มันก็เก็บบ่ได้เด้ค่ะ เห็นบ่มีขากล้องมานำ แต่ก็อยากเก็บนะแม่ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ
ตาย
ดูค่ะ
ซื้อๆ ปานใด
อุ้ย เบาเบา
เบาแฮงโพด มันตายแดดเด้
มันตายแล้วเด้อค่ะนี่ ดูค่ะ เห็นปะ ตาย
แม่ว่าย่างไปในถนนจะไปเรื่อยๆ มันก็สิมีไปเรื่อยในถนนน่ะ
เนาะ เฮ็ดจั่งใดเกิดแต่อยู่หนทางหมู่เจ้า ในป่าหอดว่าไปเกิด
ในป่าเกิดทีหลังเพิ่นว่า
ในป่าเก็บทีหลังเพิ่นว่า
แม่นหยังอีกบาด
<laughs>
มาก่อนจังมาเก็บ โอ้ย หยังเกาะ
ห่ม
ห่มมาก่อน นี่กลางมันทางก็มี
เบาไหม
นี่
แล้วตายเหรอแม่ ค่ะ เห็นไหมคะหมู่เจ้าคะ
นี่เด้
เดี๋ยว
โอ้ย สิเก็บมันเก็บยากตัวนี้ แล่นไป
นี่ ยาก ซ้ำนี่เนาะค่ะ ไปต่อค่ะ
ตรงนี้เก็บ
เบิ่งค่ะ ทางใหญ่เลยนะคะ น้องล่านี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ นะน้องล่านะ
เออ หม่องนี้
จัดนะลูกนะ
เก็บเล่นอยู่
เบิ่งค่ะ เฮ็ดจังไดบาดนี่หมู่เจ้า มั่งค่ะ ไปเอาเก็บจักหน่อยนะคะเนาะ มั่งค่ะ นี่นะคะ
เก็บเท่าที่เก็บได้แต่มันก็โอ้ยนั่นเนาะ
นี่ค่ะ
ก็เป็นการเก็บเท่าที่ว่าเก็บคลองที่ควาย เก็บเล่นเนาะ
หันใจง่ายเลยนะคะ มันหลายเกินค่ะ หลายเกินแบบนี้ค่ะ เก็บยากค่ะ ถ้าพ่อมองก็ดอกสองดอกนี่สิคือค่ะ เดี๋ยวไปดูผลสรุปนะคะว่าการเก็บเห็ดวันนี้ของเรานี่ แอนสิเก็บเป็นแบบใดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่สิขอเฮ็ดแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเก็บเห็ดมือเดียวค่ะมื้อเจ้าค่ะ สไตล์แบบว่ามือเดียวเลยนะคะบ่มีขากล่องค่ะเบิ่งค่ะ
หมุนดูกูบานเอ้า
บ่มีขากล่อง โอ้ยเก็บเห็ดไหมค่ะ
มามาแม่
ขากล่องบ่มีค่ะ
เก็บไปเล่มอยู่นี่นี่
ยางไปย้อนชวนคนข้างคนนะ
ต้องคืออยู่จังเลยอีพอน้ำมาเอา
อันเฮ็ดเนี่ยก็สิมาออกไปข้างถนนเออเดี๋ยวคนนำมาเอาหั่นล่ะ
เออนี่ท่านไปเก็บโหลดขีดโหลดเฮา
ยางไปโหลด
บ่อยู่ซ้ำนี่บ่ได้ดอก
เอาเอา
นายยูทูบเบอร์เก็บเห็ดมือเดียว ค่ะ
เอ้ยนั่งเก็บน้ำกันเนี่ยจังไหนเห็ดจังขวานบ่
หลายแห้ง
ค่ะ
เก็บบ่ได้แล้วมันหันเน่า
มาเก็บพี่
นี่เกิดเฉพาะถนนจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆคะข้างในป่าไม่เกิดสักดอกหนึ่งนะ อ้าว คุณทำอะไรคะนั่น คุณทำอะไรคะ ป๋า Vänta lite ป๋า Jag titta.
Satana. Oj då.
<laughs> ดูค่ะ เก็บไม่กี่นาทีนะคะ อันนี้คือเห็ดสาวอุดรนะคะ เบิงค่ะเบิง จักเสียดจังไหน หลายค่ะโคตรค่ะ
บ่เก็บซ้ำนี่มันก็เก็บบ่ได้ไหมนี่นี่ นี่ซ้ำพอดีเก็บนี่ มันบ่ใหญ่ก็นี่หรอฝรั่งเบิ่งเขาสิหูเลยนี่นี่มันเฒ่าแล้วเห็นไหมแต่แม่นก็คนแคะอันไหมนี่นี่ฝรั่ง
ย ออนซอนว่าคันเพิ่นใหญ่ขึ้นนี่ เพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ เบิ่งทีมงานสาวอุดรค่ะ นั่นค่ะ พ้อนะคะ พากันพ้อเห็ดสี่ไปแบบบ่เอาเลยนะคะ เก็บเห็ดแบบ <laughs> ดูค่ะ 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 ดูค่ะ
ส่วนนางเราก็ยังมานั่งนำอยู่
เอาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ส่วนนางมันยังย่างหนีอยู่ เก็บเห็ดทาใหญ่ตัวนี่
เก็บเห็ดทาใหญ่นะคะ
ลูกสาวเราจักมันหยังเห็นจังสิเรานั่งพับเพียบโลดเด้
เดี๋ยวเราไปดูทีมงานฝั่งโน้นกันนะคะ ดูค่ะ แต่ละคนนี่นั่งแบบว่าคนนี้จะเอาตูดทับเห็ดเลยนะคะ <laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ นั่นนะคะ
แบบชิวๆเลยนะ
นั่งแบบชิวๆเลยนะคะ แล้วก็หันซ้ายไปฝั่งข้างหลังด้วยนะคะ
ค่ะ
ตูดฝั่งนู้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูค่ะ ดูค่ะ
นั้นล่ะมาเก็บเลย
เราท่าใหญ่เราไม่ไปสนใจกับเขานะคะ เราเดินต่อค่ะ ไปค่ะ เอาตูดชนเห็ดไปเลยนะคะ เราก็จะไปของเราเรื่อยๆ แบบรถขายโอ่งนะคะเพื่อนๆ แปลกมากค่ะ เห็ดตรงนี้นะคะเพื่อนๆคะ ไม่ขึ้นในป่านะคะ เขาไปเดินในป่านี่บ่มีเห็ดค่ะหมู่เจ้าค่ะ เดี๋ยวออกมา เห็ดจังไดเกิดอยู่แปนคัก บ่อยากอายคักสันดอก เกิดดูค่ะ ดูค่ะ อยู่ถนนเลยนะคะ นี่เพื่อนๆคะ เห็ดจังไดสิไปเก็บง่ายกระดอกกระเดี้ยแท้ค่ะ มึงค่ะ มึงค่ะ ดูนะคะ แบบ เป็นปีแรกของเรานะคะ ที่เฮาเก็บเห็ดอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ มึงค่ะ แอนแบบ งง งงมากนะคะ เจอนี่แบบไม่อยากจะเก็บ บอกให้เขามาเก็บ เขาก็ให้เรามารับผิดชอบอุ่มที่เราเจอนะคะ ดูค่ะ ขาเขานะ นี่ค่ะ เขานี่ต้องรับผิดชอบกลุ่มใครกลุ่มมันเลยนะคะ แบบเอิ้นกันมารับผิดชอบบ่ได้เลยนะคะ มีการตีกันค่ะ <laughs> รถป๋าเหยียบไปกระพองกันนะคะ <laughs> ป๋าใจดีพามาเก็บเห็ดทุกปีนะคะ ป๋าเอี้ยลิกค่ะ ไม่ใช่ป๋าที่บ้านแอนนะคะ
นี่คันดอกซ้ำนี่เนาะ ก็เก็บเล่นเก็บเล่นไปอยู่
โซ่ไปต่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเห็ดใหญ่แล้วนะคะ เฮาสิบ่เก็บเพิ่นนะคะ เฮาสิเลี้ยงน้องไว้กินอันใหญ่ค่ะ ดูค่ะ กำลังซ่อนไส้ขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ
ออกมาแล้วห้องนี้ว่ะ
แม่ ให้หนูโตกว่านี้นิดนึงนะแม่นะ ให้หนูรอฝนสักนิดนึงค่ะแม่ อย่าเพิ่งเก็บหนูเลย หนูต้องการฝนอยู่นะแม่นะ ค่ะ จ้า แม่ไม่เก็บหนูนะ แม่รอให้หนูโตนะลูกนะ เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์แม่มารับหนูกลับบ้านด้วยกันกับแม่นะลูกนะ ไปไป <laughs> ย่านเหยียบค่ะ ไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงบ้านกันแล้วนะคะ เฮาก็สิมาจัดการปัดแบบนี้ค่ะ แอนไม่ล้างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงแล้วก็เข้าตู้เย็นเก็บไปกินได้นานค่ะ หรือเราจะทำเป็นถุงละกิโลกิโลแล้วเราก็ให้เพื่อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่หลายคนบอกแอนลองเอาไปขายที่ร้านดูนะคะ <laughs> แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามเท่าใดค่ะ แต่ก็จะลองดูค่ะ ถ้าเหลือ <laughs> จากป๋าก่อนนะ ป๋าก็ชอบกินนะคะ แม่โจค่ะ ตอนเวลาเราจะเอา เราจะกินเราค่อยเอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ เวลาเราปัดแบบนี้ออกค่ะ เพราะว่าถ้าเราล้างไว้เลย มันสิซ้ำน้ำนะแม่ค่ะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดอกเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าแค่นี้ดอกเสมอกันแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเห็ดหน้าฮ้อน เห็ดซัมเมอร์ มันเป็น บ่แม่นเห็ดทั่วไปที่ให้เราเก็บดอกใหญ่ๆ น่ะ แอนก็เอิ้นบ่เป็นว่าเขาเอิ้นอิหยังค่ะ แต่ว่าถ้าฝรั่งเขาว่าเห็ดซัมเมอร์จั่งซี้ เขาก็สิเข้าใจว่ามันเป็นดอกน้อยน่ะแหมค่ะ มันโตได้ส่ำนี้น่ะ หมดใหญ่มันน่ะแหมค่ะ แต่ถ้าเดือนหน้านี่มันสิเป็นเห็ดธรรมดา แล้วมันสิดอกใหญ่เด้บาดนี้ค่ะ แบบนั้นก็เก็บสนุกนะคะ ผลของการเก็บวันนี้นะคะ นี่มีแต่เห็ดอันข้างทางนะคะนี่ นี่ค่ะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ การทำความสะอาดเห็ดของเราค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ เราเก็บมาเราก็ต้องทำนะคะ อย่าล้างนะคะ ล้างบ่ได้ค่ะ แต่ถ้าจะเอาไปกิน เราต้องล้างนะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะเก็บไว้ไปอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นี่ อย่าล้างเด็ดขาดค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้แอนแหน่เด้อค่ะ คลิปเก็บเห็ดของแอน เบิ่งให้แอนแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ คลิปใหม่ๆ เราจะสลับกันไปกับคลิปขายอาหารนะคะ สิมาคือเก่าค่ะ คลิปขายอาหารนะคะ แต่ช่วงนี้เข้าป่านิดหน่อย แอนก็สิเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดมั่งนะคะเพื่อนๆคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ